กราบสบายดีพี่น้อง สบายดียามกลางคืนเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง หาไต่เขียดพี่น้องเอ้ย ไต่เขียดคนเดียวพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันว่าสิมีหรือบ่มีเนาะพี่น้อง เสียงยาพ่อเพิ่นบูชาพระเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลเพ็งเนาะพี่น้อง แต่เฮาออกการเขียดคือเก่าพี่น้อง วันศีลก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง ไปคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ ถ้าบ่หาก็บ่ได้กิน คือเห็นเขียดแล้วพี่น้องแวบๆ เมื่อกี้ <coughs> เขียดก็อยากอึดแล้วพี่น้อง เขียดตัวนี้น้อยพี่น้อง เขียดนาบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง เอาก่อนตัวน้อย ก็เอาคือเก่าพี่น้อง แหกมาน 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 มาคนเดียวพี่น้อง บ่ได้ไกลดอก แถวแคมเฮือนนี่แหละพี่น้อง ไกลเติบอยู่ ก็ฮอดป่าแล้วพี่น้อง แห่เลยพี่น้องเอ้ย เขียดก็แห่ แห่ เข้าป่าลิบๆ พี่น้อง พอแต่เยื้องเห็นไปโลด นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นั่นพี่น้อง เห็นอยู่ในป่าพี่น้อง เดี๋ยวคุบก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ได้เสยพี่น้องเอ้ย เขียดนาตัวใหญ่พี่น้อง เห็นตั๊กแตนเขาก็สิเอาพี่น้อง หากันตั๊กแตนเนาะ เอาหมดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นตั๊กแตนก็สิเอา เอาเห็นในพี่น้องตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย กันอยู่ในเดิ่นนะฮู้ มันบ่กล้าแล่นดอก ปล่อยเลยพี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้อง เขียดนาใหญ่ตัวนี้ นี่ ป๊าด ตัวพี่น้องนี่ บักใหญ่นะ ใส่พี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้อง อ๋อ ตัวแม่ไข่ หักขาก่อนพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พ้อกับโก้พี่น้อง หรือว่าตุ๊กแกเนาะพี่น้อง ตุ๊กแกหรือว่าอิหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีหลอ ผู้ เต็มอยู่แถวต้นไม้พี่น้อง ว้าโธ่ โพดโพแหละ ลูกมันพี่น้องเอ้ย กะแม่น ว้าโธ่ ผู้กะแม่นพี่น้อง เดี๋ยวเทิงเต็มอยู่ ต้นเดียว ต้นเชือกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แม่ไข่พี่น้องเอ้ย พ้อแล้วพี่น้อง ว่าสิทันหรือบ่ทันมันเนาะ อยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อน ทันเสย ตั๊กแตนก็บ่มี อึดแท้ตั๊กแตน พ้ออีกแล้วพี่น้อง มันพี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้วสองโต อยู่ใกล้กันพี่น้อง ผัวเมียมันบ่ นี่พี่น้อง ตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวหนึ่งพี่น้องนี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวนี้ปะอีกซะ ปะอีกซะพี่น้อง กลับมาบ่ทัน บ่เอาก่อนนะพี่น้องว่ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว มีแต่เขียดนาแม่ไข่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ตัวใหญ่อีหลี ตัวนี้เอเละพี่น้องเอ้ย อ๋อ พี่น้องนี่ เห็นมาใกล้ๆ พี่น้อง อ๋อ ตัวพี่น้อง ใหญ่ๆๆ พี่น้องเอ้ย ปิ้งคักขนาดนี้นี่ แม่ไข่ เต็มท้องเลยพี่น้อง เอาเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ไปซะ บ่ทันพี่น้อง บ่ทัน นำไปก่อน สิทันหรือบ่ทันพี่น้อง แล่นขึ้นมาทางนี้แล้วแป๊บๆ อ๋อ นั่นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นั่น บ่ทันพี่น้อง โอ้ บ่เอาดอก บ่ทัน พ้อแมงกะนูนพี่น้องเอ้ย พ้อแมงกะนูนต่ออีก โอ้ มีแมงกะนูนเสยอีก ตั๊กแตนเป็นตามีแท้ ยังตักแมงกะนูนก่อนพี่น้องเอ้ย ใบมันเหี่ยน เห็นแวบๆ พี่น้องเอ้ย จักไปทางใดล่ะ บ่ทันซ้ำ โอ้ย แหอีหลีเขียดกะ นี่พี่น้อง อยู่หกกะดอกพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมัน อยู่แถวป่านี่พี่น้อง เขียดกะ สิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ บ่ค่อยเห็นเขียด ไปไกลกะดอกผู้เดียว บ่ไป บ่ไกลไปเด้อพี่น้อง บ่กล้าไป ไปคนเดียว จะเห็นใส่แวบๆ แวบๆ อยู่พี่น้อง โอ้ อยู่นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เอาก่อน เยื้องมาเห็นแวบๆ ทางใดเลยพี่น้อง เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ทางนี้แหละ ไปทางใดเนาะบาด โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง กบบ่จักอันนี้ กบหรือเขียด เขียดนาพี่น้อง กบพี่น้อง กบน้อย พี่น้อง กบน้อยพี่น้อง โอ้ย กบกะส่ำเขียดนา ตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ไปทางใดล่ะบาดนี้ แล่นแวบๆ มา บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ย แหแท้ เห็นแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง สิทันหรือบ่แล้ว ฮะ ไปเลย แหแท้ บ่ได้กินแท้ๆ เนาะพี่น้อง คันแบบนี้ มีแต่ไป นี่พี่น้อง เขียด อึด อึดแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย จนบ่อยากพอกินพี่น้องเอ้ย เขียดกะอึดโพดโพพี่น้อง เขียดตัวผู้ก็เอาพี่น้องเอ้ย มันอึด หักขาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิไปเนาะ ไปต่อพี่น้อง สิว่าสิเมือแล้วพัดเบิ่งเขียดได้น้อยเดียวแล้วก็เอามาใหม่พี่น้อง ย่านบ่พอกินเนาะ นี่พี่น้อง มาเบิ่งในหนองก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิหลายหรือบ่หลายเขียดเนาะ เขียดหลายพี่น้อง แต่เอาบ่ทันดอก อยู่หนอง ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี